สุภาษิตบทที่สองข้อที่สิบเจ็ดผู้ทอดทิ้งคู่ชีวิตเมื่อนางได้เมื่อยังสาวและลืมพันธสัญญาแห่งพระเจ้าของนางในตอนนี้เป็นพูดต่อเนื่องจากข้อก่อนหน้านี้บอกว่าในสังคมเนี่ยมีคำเชิญชวนของการล่วงประเวณีมากมายโดยเฉพาะในสังคมปัจจุบันเนาะมีกับดักมากมายที่จะดึงมนุษย์ให้ทำสิ่งชั่วร้ายแล้วสุภาษิตก็สร้างตัวละครขึ้นมาคนหนึ่งว่าเป็นผู้หญิงที่ไม่ดีแล้วก็ในข้อที่สิบเจ็ดนี้อธิบายลักษณะผู้หญิงที่ไม่ดีคนนี้ต่อว่าคนนี้เนี่ยเธอก็มีสามีแล้วแต่ก็ไปหลับนอนกับคนอื่นไปมีคนใหม่แล้วก็จมดิ่งลงสู่หายนะ ก็คือว่าการที่คนเหล่านั้นเนี่ยผู้หญิงคนผู้หญิงนั้นเนี่ยหรือผู้ชายก็แล้วแต่เนี่ย ที่ละทิ้งคู่สมรสของตนแล้วไปหาคนใหม่เขากำลังตกอยู่ในอันตรายซึ่งเรื่องนี้เนี่ยอาจจะต้องทำความเข้าใจสักหน่อยหนึ่งตอนนี้พูดถึงผู้หญิงที่มีครอบครัวนะครับแล้วก็ไปพยายามมีชู้เนาะไปดึงผู้ชายมาล่วงประเวณีกับเขาในพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องการหย่าร้างบอกว่าในหนึ่งโครินธ์บทที่เจ็ดข้อที่สิบห้าบอกว่าแต่ถ้าคนไม่เชื่อจะแยกไปก็ให้เขาแยกไปเถิดในกรณีนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องผูกมัดเขาไว้เพราะว่าพระเจ้าทรงเรียกเราให้อยู่ในสันติก็คือพูดถึงว่าในคริสตจักรที่โครินธ์เนี่ยมีสามีภรรยาใช่ไหมแล้วต่อมาภรรยามาเชื่อแล้วสามีก็ไม่เชื่อพระเจ้าแล้วก็ไม่พอใจแล้วในสุดก็ไม่พอใจก็เลยอยากจะแยกไปเปาโลบอกถ้าเขาจะแยกไปก็แยกไปจะหย่าก็หย่ากันแล้วกันดีกว่าอยู่แบบทะเลาะวิวาทแยกกันอย่างสันติแล้วก็ในหนึ่งโครินธ์บทที่เจ็ดข้อที่สิบสองในบทเดียวกันเนี่ยครับเปาโลอธิบายบอกว่าถ้าพี่น้องคนใดมีภรรยาที่ไม่เชื่อในพระคริสต์และนางพอใจจะอยู่กับสามีก็อยู่ต่อไปไม่ต้องหย่า คือ ถ้าสามีเป็นคริสเตียนภรรยาไม่เป็นแล้วเธอก็ happy ไม่เป็นไรอยู่ได้อย่างเงี้ยยอมให้สามีเป็นคริสเตียนต่อไปก็ไม่ต้องหย่าแต่ถ้าภรรยาบอกไม่ได้ไม่ได้เธอต้องทิ้งพระเจ้ายังไงฉันก็ได้ยังไงไม่ได้ถ้าจะหย่าเพราะเหตุนี้ก็ให้เขาหย่าได้อย่างเงี้ยหย่าไป ดังนั้นในกรณีนี้จึงไม่ได้หมายถึงว่าคริสเตียนที่หย่าแล้วแล้วก็ไปนอกใจไปเชิญชวนคนมาแต่กรณีนี้หนักกว่านั้นก็คือว่าคนที่มีคู่สมรสแล้วแล้วก็ ไปเชิญชวนล่อลวงคนอื่นมาล่วงประเวณีซึ่งอันนั้นเนี่ยจะทำให้เขาจมดิ่งอยู่ในหายนะและในหลุมพรางอันน่าสลดดังนั้นคำเตือนก็เลยบอกว่าโอ้ การล่วงประเวณีนี้เนี่ยเป็นกับดักเป็นอันตรายแล้วก็ไอคนที่มันชวนเราล่วงประเวณีเนี่ยชีวิตของเขาเนี่ยก็เป็นชีวิตที่ดำเนินชีวิตไม่ถูกต้องต่อพระเจ้าก็คือเขาละทิ้งคู่ครองของเขาหมายถึงว่าขณะที่มีคู่ครองอยู่ก็ยังไปหาคนอื่นหาคนอื่นอีกเนี่ยแล้วก็ลืมพันธสัญญาแห่งพระเจ้าของเขาที่สัญญาว่าจะรักผูกพันกันตลอดไปเขาก็ไม่เอาฉันไม่รักผูกพันละฉันไปหลับนอนกับคนอื่นดีกว่า ดังนั้นการล่วงประเวณีเป็นกับดักเป็นคำเชิญชวนของศัตรูที่จะพยายามทำลายชีวิตของเราอย่าให้เราเดินไปตามคำเชิญชวนนี้เราสามารถหลีกเลี่ยงได้ด้วยความยำเกรงพระเจ้า